สวัสดีทุกคนครับ
สวัสดีทุกคนด้วยครับ
ก็วันนี้นะฮะพวกเราจะมาพูดถึงกิจกรรมดีๆ จากพวกเราครับทีมงาน Online Station กันเสียหน่อยครับ ซึ่งไม่นานมานี้นะครับพวกเราก็ได้จัดกิจกรรมที่มีชื่อว่า Creator Meetup ขึ้นมาครับ ซึ่งงานนี้ก็จัดขึ้นที่ตึก True Digital Park นะครับและได้รับความร่วมมือจากหลาย ๆ ฝ่ายเป็นอย่างดีเลยทีเดียวครับ
ได้มานี่คือแบบชอบมาก ๆ คือได้รู้แบบในสิ่งที่แบบ specific เข้าไปที่แบบบางอย่างที่มันก็จะมีความรู้ที่อัปเดตไปแล้วอะไรเงี้ยก็มาได้อัปเดต
รู้สึกว่าหลาย ๆ เรื่องราวที่ได้ฟังมานะครับ พอเขาแนะนำมาก็จะเอาไปปรับปรุงและพัฒนาให้ดีกว่าที่เคยมีครับ
วันนี้ก็รู้สึกดีใจมากครับที่ได้มาร่วมกิจกรรมแบบนี้ก็ได้ความรู้ไปเยอะ
ก็ได้มาเรียนรู้ในเรื่องของหลังบ้าน ที่ต้องบอกว่าเป็นข้อแนะนำที่คัดมาให้แล้ว
วันนี้นะครับผมก็รู้สึก ตื่นเต้นครับแล้วก็อบอุ่นนะครับผมที่พี่ๆน้องๆเนี่ยให้การต้อนรับเป็นอย่างดีแล้วก็คอยให้คำแนะนำนะครับ เกี่ยวกับการทำ YouTube เทคนิคนะครับผมที่เราอาจจะยังไม่รู้หรือรู้แล้วเนี่ยทำให้เรามา follow up กันอีกทีหนึ่งแล้วก็เอากลับไปปรับใช้งานได้ให้ดียิ่งขึ้นในช่องของเราครับผม
Meetup วันนี้ผมก็รู้สึกว่าได้ความรู้ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ได้เจอพี่ๆเพื่อนๆที่รู้จักกันที่ไม่ได้เจอกันมานาน ก็รู้สึกได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันด้วย ก็ถือว่าดีมากชอบมากครับ
ก็วันนี้ได้ทั้งเรื่องใหม่ๆ ข้อมูลแล้วก็เพื่อนๆมากมาย
สำหรับเฟสการเวิร์กช็อปในครั้งนี้เนี่ยน่าสนใจมากๆค่ะ ก็มาแชร์เทรนด์ที่กำลังจะเกิดขึ้นบ้างรวมไปถึงการปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ปัจจุบันด้วย
ส่วนผมเนี่ยก็ได้มีโอกาสมาเจอกับพี่ๆ creator หลายท่านครับที่แบบว่าอย่างพี่คนนี้เนี่ยมาจากช่องเฟซอะไรประมาณนี้ก็ได้ความรู้กลับไปนิดหน่อยฮะ
ความรู้สึกที่มาในงานวันนี้นะครับผมบอกเลยว่า ประหลาดใจมากเลยนะครับผมเพราะว่า ไม่คิดนะครับว่า YouTuber ตัวเล็กๆ ที่อยู่ในสุราษฎร์เนี่ยจะได้ออกมาไกลขนาดนี้
ใช่ครับ
ที่มีงานแบบนี้แล้วก็ขอบคุณการเอาใจใส่ของพี่ๆ staff ทุกคนที่มองเห็นถึงไม่ใช่แค่ช่องตัวใหญ่แต่คือช่องเล็กๆของแต่ละช่องด้วย
ผมเองเนี่ยเนื่องด้วยว่าคอนเทนต์เนี่ยมันค่อนข้างแบบเฉพาะเจาะจงบางทีก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างละเอียดอ่อนหรือแบบบางทีเป็นเรื่องที่ค่อนข้างลึกมากๆอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าอ่ะเป็นเรื่องที่ดีเลยที่เราได้รู้มากกว่าที่เรารู้
การให้ความรู้ประมาณนี้ครับประโยชน์มากต่อช่องใหม่ๆ ช่องที่กำลังเติบโต แล้วก็ช่องที่กำลังพัฒนาในช่วงนี้ครับ
นอกจากนี้นะฮะทางทีมงาน Online Station เราฮะก็ได้แชร์ข้อมูลนะครับหรือสิ่งที่ได้ทดลองทำกันมา แล้วก็ได้ผลดีมาด้วยเช่นกันนะครับรวมไปถึง creator ครับในสังกัดเองเนี่ยก็ได้ลองทำคอนเทนต์หลากหลายแนวต่างๆนะครับแล้วก็ได้มาแชร์ประสบการณ์ในการลอง collab กันหรือร่วมกันทำคลิปนะฮะระหว่างช่องด้วย เรามาดูกันดีกว่าครับว่าเป็นยังไงกันบ้างครับ อันนี้ก็ collab กันใช่ไหมและนี่ก็เลยช่วยๆกันอยู่อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยเก๋อ่ะ
จะบอกว่า Roblox เป็นอีกหนึ่งแพลตฟอร์มที่มีอะไรให้เล่นเยอะแยะมากนะ
ครับผม
แล้วก็ที่สำคัญคือเฮ้ยมันฟรี
เข้าใจแล้วอ๋อแล้วน้องสองคนเนี้ยเขามาที่ไอคอนเทนต์ meetup ของเราแล้วก็เขาก็มาคุยกัน
ใช่
แล้วก็เขาทำแนวเดียวกันพอดีอย่างเงี้ยเหรอแล้วเขาก็น่ามาทำร่วมกันเงี้ย
ใช่ครับมาเล่นด้วยกันคืออย่างที่บอกว่า Roblox อันเนี้ยมันคือมันเล่นกับเพื่อนได้เขาก็เลยเหมือนแบบต่างคนต่างอัดไปเลยอะไรอย่างนี้
เข้าใจแล้ว
ก็กลายเป็นว่าทั้งคู่ก็คือช่วยกันเล่น
โอ้โห
นี่โอ้โห
โอ้โห ชิตื่นเต้นดีว่ะ
นี่ Roblox นะ
เฮ้ยตื่นเต้นดีว่ะ
เออ
เฮ้ยเจ๋ง
เออ
<laughs> เฮ้ยเจ๋งว่ะ ชอบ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 
เออมัน
เฮ้ยน่ากลัว
เอ้ย Roblox ไม่คือจะบอกว่าบางที
อ่า
Roblox นี่อย่าไปเขาเรียกอะไรอย่าไปดูถูกนะนึกว่าเป็นเกมเด็กติงต้องหรืออะไร
อ่าอ่าอ่า
บางอันนี่คือเกมมันทำได้ระดับนี้เลยนะ
เออไม่แล้วมันเจ๋งด้วยนะการที่เขาได้แบบว่าคุยกันแล้วก็เขาเป็นร่วมทำร่วมกันอะไรแบบนี้นะ
อืม อืม
เฮ้ยเจ๋งดีว่ะ
หลายๆคนไม่ได้ต้องบอกว่าอะไรดีหลายๆคนมองข้ามอุ้ยตัวอะไรเนี่ย
อุ้ย เอ้ย เฮ้ยเก๋ อุ้ยอุ้ยหนีดิรออะไรอ่ะเออรออะไรอ่ะโห
อ๋อต้องหนีเหรอ โอ้โห
หนีดิเฮ้ยเจ๋งว่ะ
เฮ้ย นี่ Roblox นะ
เอ้ยโคตรเก๋เลย
เออแม่มันเจ๋ง
เออแล้วก็เล่นด้วยกันอะไรอย่างงี้นะครับแล้วก็เออ
ครับ
action กันไปเฮ้ยก็ถือว่าโอเค
อืม
ถือว่าโอเคคู่นี้โอเค เฮ้ยเก๋ดี
เออนานๆเราจะได้เห็นแบบ คนที่ทำอะไรแบบนี้ที
ครับ
เออบางคนแบบเล่นคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยมองข้ามเลยอันนี้คือเอานี่พูดตามตรง
อ่าอ่าอ่า
มันไม่ใช่เรื่องอะไรที่ใหม่
อ่า
แต่ว่าแล้วก็ไม่ใช่อะไรที่ยากด้วย
ครับ
มันก็แค่แบบเฮ้ยมานั่งเล่นเกมด้วยกัน
เออแต่บางทีไงพี่โม่เราก็ใช่ว่าเราจะไปแบบเจอกันง่ายๆซะที่ไหน
แค่นั้นเลย เออ อืม
การแต่ว่าอันนี้มาพอเรามา meet up หรือเรามา meeting กันครั้งนี้เราเจอกันไง
ครับ
ก็มีสลับกันบ้างสลับมุมกล้องอันนี้เราสลับมุมกล้องให้ดูนะฮะ
อืมอืม
เออว่าแต่ละคนเขาก็จะมีภารกิจไปทำกันแตกต่างกัน
เออ แล้วก็
ไปช่วยกัน
ใช่แล้วแต่ละคนเนี่ยก็มีวิธีตัดต่อที่ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นน่ะมันจะไปมองว่าเป็นการแบบเฮ้ย ใครได้ประโยชน์ใครเสียประโยชน์ไม่นะมันได้ประโยชน์กันทั้งคู่มันคือ win-win นะ
อ่า ใช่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 
เออเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยก็มีสไตล์การตัดต่อหรืออะไรไม่เหมือนกันอยู่แล้ว
ถูกต้อง
เพราะอย่างช่องเมื่อกี้ Ghost Gamer เขา
ครับ
Gamer Ghost เขาเปิดกล้องถูกป่ะแต่คนเนี้ย
ครับ อืมอืมอืม
น่าจะแฮมตุงอะไรเนี่ย
อ่าแฮม <laughs> แฮมแล้วกันนะเออ
อ่า เออเขาไม่ได้เปิดกล้อง
อ่าเข้าใจละ
เออ เนี่ยก็เล่นกันไปทั้งที่มันด่านเดียวกันเล่นด้วยกัน
ฮะ เออแล้วแก้ปัญหาเนี่ยอย่างเงี้ยนี่ก็มาแก้ปัญหาตรงนี้อีกคนต้องไปแก้ปัญหาอีกตรงหนึ่งอย่างเงี้ยนะเออใช่
เออ อืมใช่ ก็ถือว่าแบบเอ้ยแค่ไปหาเกมหรืออะไรที่มันแบบดู
collab กันได้เล่นได้ใช่
เล่นด้วยกันแล้วสนุกอืม
ครับ
ซึ่งเอาจริงๆ Roblox ผมว่าเป็นตัวเลือกที่ดีนะ
ครับ
map เจ๋งๆอย่างนี้มีเพียบเลยนะใน
โอ้
Roblox เนี่ย
ใช่ฮะ
เออมาอีกหนึ่งคลิปนะฮะกับฮอยรังใช่ไหม
ครับผม ใช่ครับความรักกันเนกิ
เออเขาทำ collab กับเนกิแต่รอบเนี้ยเขา collab กันคนละแบบกับคู่เมื่อกี้
ยังไงครับ
คู่เมื่อกี้คือเขาเล่นไปด้วยกัน
อ๋อ
แต่คู่เนี้ยเขาทำกันเหมือนคนละคอนเทนต์ แขกรับเชิญเอางี้มันเหมือนคนละรายการแต่แขกรับเชิญกับพิธีกรแม่งคือคนเดิมอ่ะ
แต่สลับกัน
เออสลับกัน
อะไรอย่างนั้นอ๋อ
เออ
โอเคโอเคโอเค
เพราะอันนี้ฮอยรังเขาก็สัมภาษณ์เนกิ
อ่า
ที่ว่าแบบเฮ้ยเนกิเขาไป อะไรร่วมกับนัจูนได้ยังไงทำไมไป
อ๋อไปพากย์เสียงอะไรยังไง
เออไปแบบอะไรวนอยู่กับวงการนักพากย์การ์ตูนอะไรพวกเนี้ย
อะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างงี้
เออได้รู้ที่มาที่ไปเออนะครับผมก็มีคุยกันเป็น
ครับครับครับโอเค
feel สัมภาษณ์คนดัง
ครับครับโอเค
เออนะครับผมเออการที่แบบอาการที่ collab แบบนี้มันก็เลยกลายเป็นแบบการสัมภาษณ์ที่มันดูโอเคขึ้นมาหน่อย
อ่ะมันจะ flow ด้วยครับมันก็เหมือนกับแบบว่ามีอีกคนหนึ่งมาถามเราอ่ะ
อืมอืมอืม ใช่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 
อะไรอย่างนี้ในทางกลับกันเองเราไปถามเขาก็อีก feeling หนึ่งนะ
ถูกต้องถูกต้องเอออันนี้ก็อ่ะฝั่งฮอยลังก็สัมภาษณ์เนกินะฮะอ่ะมาที่ฝั่งเนกิบ้าง
เออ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 น่าสนใจน่าสนใจ อ่า
เขาเอาฮอยลังมาเล่นเกมเลย
อ๋อ โอ้สลับกันหอยลังมาสัมภาษณ์เนกิแต่เนกิชวนหอยลังไปเล่นเกมด้วยกัน
เออนี่ ใช่ จะบอกว่าเนี่ย
เฮ้ย
อันนี้เราไม่รู้เรา
เก๋ว่ะ
ดูไม่ออกนะว่าแบบเฮ้ยเขาถ่ายอันไหนก่อนแต่เขาทำทั้งสองคลิปเนี้ยในวันเดียวกันแน่นอน
เออ ครับ อ่ะแน่นอนเพราะดูจากชุดดูจาก costume โอเคเข้าใจ
เออ เอออาจจะสัมภาษณ์เสร็จแล้วก็มาเล่นเกมกันต่อก็ได้หรือเล่นเกมก่อนแล้วค่อยไปสัมภาษณ์เอออะไรเงี้ย
เออแล้วมาสัมภาษณ์แต่แบ่งกัน
คือเนี่ยดีไม่ดีนะเขาใช้เวลาถ่ายรวมทั้งสองฝั่ง
ครับ
น่าจะใช้เวลาแบบ2 ชั่วโมง
อ่า
จบได้คอนเทนต์ทั้งคู่
เออ
เฮ้ยผมว่าดี
ไม่นะได้สีสันด้วยมันจะแตกต่างจากคลิปปกติของเราแน่นอนอะไรเงี้ยเออก็ถือว่าโอเค
อืม ใช่ ก็เป็นสิ่งที่แบบเฮ้ย ประโยชน์จากการ collab แล้วฮะแล้วก็เป็นสิ่งที่แบบว่าเฮ้ยทีมงาน
ครับ ครับ
Online Station เราอยากจะให้
ครับ
creator เนี่ยแบบเฮ้ยมองตรงจุดนี้ให้ดีๆ
อืม อ่า
ฝั่งหนึ่งเนี่ยอาจจะไม่ได้สนใจอะไรนักพากย์ไม่มีความรู้เลยอ้าวก็เลยไปถามเขา
ครับ อ่า อ่า
แต่อีกฝั่งหนึ่งพอเขาแบบเขามีข้อมูลเขามีความรู้หรืออะไรก็จับเอ้ย
อ๋อใช่ ใช่
จับมาเล่น challenge เลย
อันนี้จับมันเลย challenge ถ่ายเสียงพากย์วันพีซด้วยเออให้ถ่ายว่าใครเป็นใครเอ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋ง
เออ เออ อืม
เออนะครับผม ก็เรียกว่าน่าสนใจดี
ใช่นะครับผมก็
โอเคนะฮะ
อยากให้ไปลองทำกันดูเนาะ
ครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะกับตัวกิจกรรมของ
เออ
Creator Meetup นะฮะซึ่งแน่นอนว่าทีมงาน Online Station เราก็หวังว่าจะจัดครั้งหน้า
อืม
ก็หวังว่าจะได้ความร่วมมือจากเหล่า Creator เนี่ยมาเจอกันนะครับเผื่อจะได้เกิดการ
ครับ
collab แบบนี้ดีๆแบบนี้
ก็หวังว่าจะได้รับความร่วมมืออย่างเช่นเคย นอกจากที่แบบทางทีม Content Creator MCN แล้วเนี่ยเราจะมาแชร์ความรู้แล้ว
ครับ อ่า
Creator เองเขาก็มาช่วยแชร์ด้วยเหมือนกัน
อ่า
มันไม่ใช่แค่จากฝั่งเรานะฮะ
ครับผม
Creator ด้วยกันเองก็มาช่วยแชร์เหมือนกันคนที่มีประสบการณ์ตรงเลยเนี่ย
ใช่ ถูกแล้วก็จะมีเรื่องเทคนิคนั่นโน่นนี่เผื่อเราจะได้เอาไป
ถูกต้อง
adapt เป็นของเราเองเราใช้บ้างนะครับ
ใช่ ครับก็ประมาณนี้นะฮะถ้าหากมีอะไรผิดพลาดหรือว่าทำอะไรให้แบบเฮ้ยไม่สะดวกนะครับยังไงก็ขออภัยมาณที่นี้ทางทีมงานจะเอาไปปรับปรุงนะครับให้มันดีขึ้นกว่านี้นะครับผมด้วยแบบกิจกรรมหรือรูปแบบกิจกรรมการนำเสนออะไรให้มันไม่น่าเบื่อแล้วก็สะดวกสบายนะฮะแล้วก็ flow กันไปนะครับ
ครับ โอเค ครับ โอเค
โอเคเราพบกันใหม่ใน OS Creator Meetup นะครับ by OSX Network นะครับวันนี้พวกเราสองคนไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ